สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นแบบที่ชื่อว่า Dead Battleground เอาอีกแล้ว Battleground ผมไม่เคยเล่นแต่ว่าผมลองมาเล่นดูนะครับว่ามันน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเรามาเล่นกันดูครับ Let's go โอ้เข้ามาแล้วนะคุณผู้ชมผมกำลังเมื่อกี้ผมกำลังปรับอะไรแบบนี้โคตรจะแหลกเลยทำไมตัวกูเป็นแบบนี้วะเนี่ย อะไรวะอะไรวะอะไรวะ อุ้ยเกมอะไรชิบหายเลย เขาเก่งเรื่องแบบนี้เหรอวะ ผู้ชอบชอบซิชุ ผู้ชอบ แดดครับแดดหน้าแดดหน้า หนีว่ะหนีว่ะหนีว่ะ โอ้หนีหนีหนีอะ เลยเซฟมาลงไหม ไม่โดน อึ้มโดน แตกมุมขับกระเด็นไปไกลเลย อ้าวหนีเชี่ยหนีสู้กูไม่ได้สินะหนีไม่มีปัญญาสู้แต่นี่โอ้ โอ้คุณผู้ชมนะครับมันออกเกมอ่ะดูดิมันออกเกมอ่ะโอ้กากว่ะ ทุบแม่ง เวเซอร์ว้า เกมอะไร โอ้ไม่หนีว่ะไอ้สัตว์ไม่หนี เขาฟาร์มอ่ะเขาฟาร์มอ่ะ อะไรวะมันต่อโยชิบหายเลย ง่าอยู่ไหนวะ อุ้ยเกมคู่แหลกเลยอ่ะ อ๋ออ้าไม่น่าถ่ายคลิปเลย frame rate กูกาก frame rate เออ หนีชื่อหนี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  เจอคนโหดว่ะ อุ้ยมันฟาร์มดีอย่างนั้นเหรอไอตัวนี้มันดีเหรอ จะตายแล้วกูจะตาย เฮ้ยอะไรวะเป็นพวกเดียวกันปะเนี่ย เหี้ย มันมีหลายตัวอยู่นี่ ไม่คิดโอ้ แล้วดูมันดิมันเคสอะไรของมันวะยังไม่ได้ฆ่ามันเลยนะ เฮ้ยกูโดนของใครวะไอ้เหี้ยกูโดนเคาน์เตอร์โอ้ยสัตว์ เปิดล่างสัตว์เปิดล่างโอ้เปิดล่างอ่ะอยู่ดีๆก็มาแค้นกูอ่ะกูทำอะไรอ่ะ โอ้ไม่ดูน่ะโอ้ skill ไม่ดูน่ะ โอ้ยเหี้ย ammunition เยอะจังวะ เฮ้ยหวัดดีหวัดดีเบคอน โอ้คนนั้นแค้นอะไรของมันวะ ลองใช้ตัวอื่นดีกว่า นี่ใช้ตัวฆาตกรมีด ใช้ตัวฆาตกรมีดดีฉันชอบฆาตกร มันก็ต้องมีมีดดิ ออกเกมนี้ไม่สร้างสรรค์เลย อืม อุ้ยฟันฟันฟันนั่นราชา แบบโคตรจะแหลก อุ้ยคนมีแบบ เออทุบ ตาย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 ไปที่เรียบร้อยตาย อุ้ย Oh my god damn it เจอแล้ว เจอมีดเหมือนกูเลย เอ้า หนีดีกว่า โอ้ยคนเดิมนี่ โอ้ยเกมอะดูกี่เกมมันไม่คุ้มค่า เกมมันไม่คุ้มค่าดูดิ frame rate โคตรโคตรต่ำโคตรโคตรไม่ ปืนล่าง เกมนี้แม่งปัญญาอ่อนว่ะโอ้ผู้ชมน่าจะได้เห็นความแหลกของกูเนี่ย มึงเป็นใคร กูจะ เฮง โลเลย บูมนี่หว่าเป็นเพื่อนกันปะเนี่ยมันมีเกมนี้มันมีเพื่อนกันอะ เปิดล่างว้าฮ่าฮ่าว้าฮ่าฮ่า ตัวเชี่ยอะไร ยอดเลยเคาน์เตอร์โอ้ไม่นะ ไม่ใช่ของเขาดิของฉันดิวะ เออเออ โอ้โดนอีกแล้วโอ้ยอเมริชันเกมนี้มัน มีเยอะแล้วเนี่ยเกมเนี้ยเออ เออ แล้วกูไม่กระโดดเคาน์เตอร์อีก ตายแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ยตายไก่ ไก่ขนาดนั้น เฮ้ย อุ้ยตายดิตายดิตายดิ Who are you? Who are you? Who are you? เฮีย เฮ้ยไม่โดน โอ้เกม เอ้าตัวเฮียอุ้ยตัวเฮียตัวเฮีย โอ้ โอ้ชิ อู้กูไม่ชอบคนนี้เลย นี่นี่ผมนี่กูโคตรจะเกลียดอุ้ยไปละไอ้สัส โอ้ยเฮียแม่งฟาร์มอะไรของมันวะเนี่ย โอ้เกมนี้ frame rate ไม่ดีเลยว่ะ ไม่คุ้มเลยเกม ไม่คุ้มเลยปลาดุกเหี้ยอะไรเนี่ย skill หนึ่งก็ดีแล้วนะแต่ skill ขาดไปไม่ ใช้ยากชิบหายเลยเนี่ยดูดิหนีไปไหนหนีไปไหนมานี่ เอ้าโดนใส่ใครวะนั่น ตีใส่ผีอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย หนีอย่าหนีไอเด็กชาย ว้าปิ้วไปกระเด็นไปไกลๆชิวๆ แล้วก็เดินไปหาต่อ แตกเลยโอ้เฮ้ย มา แตกหรือเราเอาเมดิชั่นสุดเท่ นี่เปลี่ยนตัวละครละ ยากว่ะ แป๊บแป๊บแป๊บ ยากว่ะ ใช้อันนี้ดีกว่าธรรมชาติ โดนโตโลเหรอ โอ้นี่โกงจังวะ เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ เฮ้ยฟาร์มอ่ะ แย่งอ่ะแย่งอ่ะ อะไรวะดูดิ เกมเซิร์ฟนี้มันมีเยอะว่ะ โอ้ยไม่เล็งไม่ได้ว่ะ งา ไม่ต้อง อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยปัญญาอ่อนในลุมอะลุมอะสัตว์ลุมอะลุม เอาหนีไปไหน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  ไม่โดน เลเซอร์มีกำจัด เลเซอร์จำกัด ปัญญาอ่อนแม่งลุมว่ะ ไม่ต้องมาอู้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  อู้เกมเกมผมไม่ชอบเกมไก่ๆเลยว่ะ เออเออเก็บ เออ โอ้ยขี้โกง โอ้ยแม่งเล่นตอนเล่นตอนกูเลือดน้อยอ่ะ เล่นตอนกูเลือดน้อยสัตว์ โอ้ยนี่เกมมันแหลกอะมันต่อสู้ไม่ได้อะ โอ้ย ละเอียดที่หาย What's up แกเบคอนเดี๋ยวกับผมเหมือนกัน ไม่ต้องมาไม่ต้องทำอะไรเพื่อน ไปออกไปใกล้ๆ โอ้ยไม่โดน ไอ้แตก <gasps> เออเออ อุ้ย เจ็บนะเว้ย เออแล้วเกมมึงน่าดูก้า รถแตก กลายเป็น ลากมะม่วงซะ เลย ทำสิใครอ่ะ เอาเขาออกเกมนี่ นี่มันคือเบคอนสามตัว และนี่คือตัวปลอม กำลังเมามันกันอยู่เลย แตกซะ อุ้ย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 โอ้นั่นมันคอบาดิ เออ คอบาสุดเยี่ยมยอด เปรี้ยวไม่ต้องมายุ่ง เอ้ยไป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 ชิวๆเนี่ยฉันเยอะมากเลยอะ <gasps> เออมันเดินไม่ได้ ปิ้ว ว้า น้ำตู้ อุ้ยเบ็ดโอ้โหเลื่อนเลยสามเปอร์เซ็นต์เลื่อนเลยซับไม่ไม่ไม่อย่าตั้งอย่าตั้งผมขอไปคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย see you later.